เล่นให้สนุกเว้ย
แล้วอ่ะ ถ้ามึงบอกว่ามึงจะไปอ่ะอย่ากูอยากให้อย่ามาเหยียบอยู่นะเว้ยอย่างน้อยๆมันจะได้อยู่แบบจะได้อยู่พูดง่ายๆเนี่ยแก๊งเขาเคยตีกันมาแล้ว
ผมมาลามันแค่ตัวผมเว้ยพี่ผมแบบ ผมไม่ไหวแล้วเว้ยผมแบบตื่นมาผมก็ดาวเว้ยแบบรู้สึกแบบกินข้าวก็ไม่อร่อยทำให้เฮียมันแบบมันดาวเว้ยพี่เข้าใจปะ
มาออกมา
มันแค่มันผมคนเดียวเว้ยเฮียมันแบบ เนี่ยมันไม่ได้ผิดที่ใครเว้ยมันผิดที่แบบผมทำตัวเองเว้ย
ใจอะตามนั้นน้องชาย
แม่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสั่งเพนไปเต็มเลย
ไม่เป็นไรมันก็เอาไปเล่นแรงดิ
กูคืนได้ไหม
วันนี้คุยผมกัน
มา
กูคืนได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวแล้วมึง มาน้องชาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้ก่อนไหม
ไม่เดี๋ยวกูจะไปสภาแล้วรถอ่ะ
ป้าใจผมแม่งมาแล้วนะใจผมแม่งมา
อะไรไม่เป็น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 ไรเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวคุยครับ คือเดี๋ยวไปเอา painkiller ที่สภาก่อนนะครับกูสั่งไว้ อีก500 ขวดอ่ะ ไอ้เหี้ย
500หรือ200
เออกูดิ200โอ้ไอสัตว์กูจะเท่หน่อย
แต่พี่ซื้อทองนะตรงนี้
มีหนึ่งอ่ะ
ผมรับซื้อทองนะครับผมรับซื้อทองนะผมไม่รู้
บิลลี่เดี๋ยววันนี้อาเฉินอยู่ไหมครับ
ฮัลโหลพี่บิลลี่
ครับ
คำที่หนูพูดเมื่อกี้หนูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่อยากให้ความทำความเข้าใจไว้เฉยว่าเราไม่ได้เสีย
ขอโทษนะครับขอโทษ
ใช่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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไออาเฉินอยู่ไอวันนี้อาเฉินอยู่ไหมครับ
อาเฉินไม่เข้าครับวันนี้เพราะว่าน่าจะพวกผมจะไม่เข้ากัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยไปหาเขาแล้วกันนะครับ
เรื่องอะไรเลย
ก็ผมจะเอาของให้เขาด้วย
อ๋อวัดคอยใช่ไหม
ใช่ผมอยากให้เขาให้กับมือเขานะได้ไหม
เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์กับแก๊งผมน่าจะโดนเรื่องเงา น่าจะโดนอีกหลายแสนดูทรงละ
เงาอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าดิน้าบอกเมื่อกี้ว่าสันโดนเรื่องเงาจะไปดูเรื่องเงาคนเงาคนไหน
อ๋อแบบส่งของให้อย่างนี้ใช่ไหม
น่าจะมั้งครับเดี๋ยวน่าจะต้องคุยผมว่า ถ้าเกิดคุยไม่ลงตัวอาจจะเนี้ย2-3 แสนเพราะว่า
โอเคขอบคุณมากครับวิลลี่
ครับ
เดี๋ยว
ซื้อทองนะผมรับซื้อทองนะ
โอ้ทองผมต้องแต่ตะกัวเดี๋ยวผมอาจจะมีอีก
อาจจะมีอีกโอ้ไม่มีปัญหาของมีเรื่อยๆโถ ลูกคุยยาวเรื่องราคาช่วงเนี้ยผมร้อนเงินด้วย
ร้อนอ้วนเลย
ดูเหมือนจะร้อนจริง
ๆไปเอา
ไปไงอ่ะ
ขอสองคนครับขอสองคนขอตัวว่าง มีไหม
กินไปดิ
ใครตัวว่างไหม
ต้องว่างเท่าไหร่มันต้องว่างเท่าไหร่
2.6
อ่ะ
มานี่ไปกูมา
เราวิ่งไปเบิกรถแลนแดงป่ะ
เพื่อนแล้วอย่าลืมปลดหนี้ให้พวกกูด้วยนะเพื่อน
ได้ ไปจะมาไม่มึงวิ่งฟัง
เป็น2,000
เฮ้ย
หมื่น
ฟังนะ
วิ่งไปแลนแดงได้ปะ
มึงวิ่งไปแลนแดงเลยใครจะไปกูไปสองคนปะไอ้
เจมมานี่ก่อนดิเจม
ไปหนึ่ง
เบิกมาอยู่
ว่า
ไม่คือจะมาบอกว่าแม้แต่ตัวเจมเองแม้แต่ตัวพวกพี่ทุกคนที่อยู่ในคาเมลอนอ่ะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์มีใบกันเลยเว้ย แล้วเข้าใจว่าจะตินโดนหอยหอมก็โดนคือพวกเอง
เรื่องอะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่พี่มัน ไม่ใช่มันดาวตัวผมมันแบบไอ้ชื่อผมปั่นตอนอ่ะผมแบบพอมันนั่งคิดสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมทำแม่งก็แบบ ไอ้ชื่อบางอย่างผมก็ทำเกินไปเว้ย
ไม่เว้ยแล้วมันไม่มีใครโกรธเอาเนี่ย
ไม่มีใครโกรธ
ถามตรงนี้เลยมันไม่มีใครโกรธมึงเลย
ไม่มีใครโกรธไม่มีใครโกรธ
พวกกูก็มีอารมณ์เหมือนกันมีเดียมมึงก็มีต่างฝ่ายต่างมีแต่พอเราจบกันแล้วก็จบกันจริงๆกันมา
ไม่เป็นไรครับพี่ชาย
แล้วไม่มีใครเกลียดมึงด้วย
ฝากขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดบับอะไรแรงเกินไปก็ต้องขอโทษด้วย
มันมีใครไม่มีใครเกลียดมึงเลย
แต่ต้องบอกวิลเลียมก่อนว่าเรื่องหอยหอมกับจัสตินอ่ะ พวกผมไม่ได้เป็นคน แจ้งนะเว้ย
ผมเข้าใจครับไม่เป็นไรพี่
ไม่คิดจะแจ้งด้วยถ้าจะแจ้ง
ถ้าแจ้งตั้งแต่ดาวหลุดพ่อกูแจ้งไปแล้วถ้าจะแจ้ง
ถ้าจะแจ้งจริงๆอ่ะอย่างนั้นโดนเลย
ฟังนะ
แต่อันนี้คือไม่แจ้ง
ฟังนะ นี่ฟังผมคือ พอโรเบิร์ตอ่ะพ่อผมอ่ะเขามาขอโทษผมใน stream ตอนนั้นเลยเว้ยน่ะผมยังบอกโรเบิร์ตเอ้ยเราเพื่อนกันเล่นกันใน IC สุดเว้ย OC เราเพื่อนกันเหมือนเดิม
รู้ใช่ไหมว่าโรเบิร์ตมาขอโทษตรงนั้นก็เท่ากับในแต่พวกผมก็ไม่พวกพี่ก็ไม่แจ้ง
ไม่แจ้ง
ให้เล่นให้สนุกเว้ยแต่
เล่นให้สนุกเว้ย
แล้วอ่ะ ถ้ามึงบอกว่ามึงจะไปอ่ะอย่ากูอยากให้อย่ามาเหยียบอยู่นะเว้ยอย่างน้อยมันจะได้อยู่แบบจะได้อยู่พูดง่ายเนี่ยแก๊งเขาเคยตีกันมาแล้ว
ผมมาลามันแค่ตัวผมไม่พี่ผมแบบ ผมไม่ไหวแล้วเว้ยผมแบบตื่นมาผมก็ดาวเว้ยแบบรู้สึกแบบกินข้าวก็ไม่อร่อยทำให้เฮี้ยมันแบบมันดาวเว้ยพี่เข้าใจปะ
มาออก
มันแค่มันผมคนเดียวเว้ยเฮี้ยมันแบบ เนี่ยมันไม่ผิดที่ใครเว้ยมันผิดที่แบบผมทำตัวเองเว้ย
เข้าใจแต่ว่าตรงนี้อยากให้บอกเองแล้วตอนนี้เองแคร์อะไรวะ
เองก็เล่นต่อดิ
เองแคร์ตัวเอง
คำตอบไม่ได้เว้ยผมแบบน่าแต่นั่งคิดเว้ยว่าไอ้เฮี้ยที่นี่แม่งไม่ใช่ที่ของผมเว้ยแบบ
ไอ้เบิร์กคามาโชขึ้นมา
คือตรงนี้มันคือบ้านของพวกเราทุกคนเว้ยเจมส์เอ้ย ไอ้วิลเลียม แล้วตรงนี้เอาถามเลยตรงนี้มีใครโกรธไหมคือจบก็คือจบจริงๆเว้ย
ไปเอา painkiller มาสองคนที่สภาไป
ใครจะเบิกรถไหม
วิลเลียมมึงจำได้ว่าที่ไปก่อนกูไม่ได้โกรธอะไรมึงนะเว้ย
เข้าใจจำได้ไหมแต่มองมันนั่งคิดมันก็แย่เว้ย
เข้าใจว่ามันเป็นอารมณ์มันเป็นอารมณ์นะตอนนั้นกูไม่เคยไปเก็บ
พี่เจมส์
อะไรเลย
พี่พิงไปเอาแล้วครับ
โอเค
ไม่เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอยู่วิลเลียมอยู่เพื่อ
อยู่เล่นต่อเว้ย
ต่อมันมีอะไรหลายอย่างนะในสิ่งที่เองเคยพูดกับพี่ไว้อ่ะมันมากกว่าการที่จะอยู่ที่นี่มันมีเรื่องอื่นอีกด้วยเองก็ต้องอยู่ต่อ
มึงต้องยิงอีกด้วยนะต่อไปอ่ะแก๊งเราอาจจะไม่ได้ตีกันแล้วเว้ย เพราะว่าถ้าเล่นกันแล้วมัน
อย่างที่รู้แล้ว
อย่างที่ว่ามันรู้แล้วอ่ะอย่างพี่รู้อย่างเงี้ยจะเรียกแทนว่าผมดีกว่าเอาผมรู้เนี่ยว่ามันเล่นแล้วมันเป็นอย่างงี้เว้ยผมว่าไม่อยากเล่นแล้วรอบหน้า คือผมอ่ะแม่งคือ fair play สุดๆแล้วเว้ยจริง
เจมมึงเปิดไมค์อะไรวะเนี่ยตอนนี้
เอาจาก
เนี่ยอย่างที่บอกกับผมว่า fair play สุดๆแล้ว
ไม่ตรงนี้เราก็จบกันแล้วตามนั้นแหละวิลเลียมแต่ว่า
ใครจะไปเอารถอีกขึ้นมาเร็ว
อยากให้อย่ามาเหยียบอยู่ต่อนะอยู่เล่นด้วยกัน อาจจะไม่ใช่ตีกันแต่มันอาจจะมีอะไร
อยู่ในมุมมองเพื่อนก็ได้เว้ยอยู่ในมุมมองปรับความเข้าใจกันใหม่เว้ยก็ไม่ต้องตีกันอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ จบแล้วแค่นี้เราก็ไม่ต้องทะเลาะอะไรกันแล้ว
อ่ะ
นั่นแหละ แต่อยากให้อยู่ต่อนะวิลเลียม อยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันเรียกมาเคลียร์กันทุกคนเลยเรียกมาคุยกันเลย มันโอเคทุกคนเว้ยมันจบก็แค่มันก็จบแค่ในนี้จริงๆมันไม่ได้อะไรเลย
นี่เว้ยเดี๋ยวผมก็บอกพี่
ไม่มีใครโกรธใครเกลียด
ทุกคนแล้วเว้ยว่าผมจะพักก่อนไม่มัน
ไม่อยู่ช่วยเบิร์ดก่อนแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันได้เนี่ยตอนเล่นจบเว้ยเราแค่รู้ว่าเราเล่นกันแบบมันถึงขั้นไหนแล้วว่า
สุดจริง
แล้วพอนั่นอ่ะ ถามว่าถึงวันข้างหน้าเราจะมีเรื่องกัน เราก็ไม่ต้องตีกันก็ได้เว้ยคือถ้าเรารู้ว่าไอ้นี่ให้มันไปแบบพักไปสักแบบระยะหนึ่งก่อน แบบมันเล่นกันได้แล้วค่อยไปเล่นกันใหม่เว้ย
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดบอกตรงๆว่าพวกผมไม่ได้ดีใจเลยนะที่โดนกัน ที่ไม่ว่าไม่แต่ฝั่ง YMY หรือพวกผมเองอ่ะเกิดขึ้นแล้วแล้วมันมีใครอยากสันตัวอยากให้อยู่เล่นด้วยกันด้วยอยากอยู่ให้อยู่ในเมืองด้วยกันอะอย่างน้อยๆเราก็ยังอยู่พูดได้ว่าเฮ้ยสองแก๊งเราเคยแบบเล่นกันอู้สุดกันมาก่อนนะแต่วิลเลียมบอกว่ามันจะพักไง
อย่างน้อยก็ มือใหม่ทั้งคู่อ่ะเอาตามผมถามผมมือใหม่ในวอตไหมจะอย่ามาแหย่มเคยลากใครในวอตยังก็ยังเปล่าใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเราลากกันเองเนี่ยคือแบบ
แต่คนเนี้ย
สุดเว้ย
พาผมไปชนปั๊มเมื่อวานล่ะ
มันก็เล่นกันได้สุดแล้ว ผมว่ามันสนุกแล้วเว้ยจริงๆแต่แค่มันเป็น timing อะไรที่แบบหลาย ๆ อย่างเว้ยเราก็ไม่เป็นไรอันนั้นมัน
ปล่อยมันปล่อยให้มันจบไปณตอนนี้ก็เราเริ่มกันใหม่แค่เองมันจบแล้วเว้ยทีนี้เราก็จะได้ฟาร์มกันทั้งคู่เพราะว่าพวกเราก็สาหัสกันพอสมควรทั้งคู่
นั่นแหละเอาเวลาไปแบบตอนนี้เราก็เอาเวลาไปช่วยกันเผื่อส้นตีนจะมาจากใครก็ไม่รู้อีกข้างหน้านะครับ อย่างที่คาเมรอนบอกอ่ะ อันเนี้ยเจมจะบอกเบิร์ดก่อนว่าที่เจมอ่ะไม่เป็นหัวเขตหรืออะไรก็แล้วแต่เว้ยเบิร์ดอันเนี้ยเจมอยากจะบอกว่าเนี่ยเจมอ่ะเพิ่งมาเว้ยแล้วเจมอ่ะดันคนถามว่าคนเยอะเพื่ออะไร เพื่อให้น้องมันไม่เป็นเงา แล้วก็มาฟาร์มกันมันจะได้ไม่ต้องมานอยกันว่าเอ้ยกูมีชื่อกูไม่มีชื่อนะอย่างนี้
ใช่เจมวันนั้นก็คือผมมาพูดจริงๆแค่แบบว่าในมุมมองผมแบบประสงค์ดีเลยนะแบบว่าผมมองว่าคาเมรอนพร้อมจริงๆเว้ย
เข้าใจ
วันนั้นที่ผมไม่เปิดพูดอะไม่ได้มีเจตนาแบบ
เข้าใจ
ว่า25อะไรเงี้ย
แต่ถ้าเบิร์ด
ไม่มัน
กับวิลเลียม
เป็น story ทำให้เราได้แบบเนี่ยมันได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันก็ดีมันก็
แต่ถ้าเบิร์ดกับวิลเลียม
กันมากขึ้น
เข้ามาอยู่ในคาเมรอนแบบไอ้สองกับคณะเบิร์ดจะรู้เลยว่าคำนั้นไม่มีอยู่จริง
เฮ้ยจริงนะเว้ยวิลเลียมตอนแรกตอนกูอยู่ไอ้ตอนกูยังไม่เข้าแก๊งไอ้สัตว์แก๊งนี่มันใหญ่เยอะจริงใหญ่จริงรวยจริง พอเข้ามาแม่งแต่ละตัวมันติดลบ30,000 20,000 30,000 80,000ก็มีในบัญชี
เราก็ไม่รู้หรอกเราไม่รู้แล้วคือเราก็พูดในมุมมองคนนอกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่มุมมองคนนอกไม่มีใครรู้เลยผมถึงกล้าพูดแทนเขาไงนะวันนั้นอ่ะผมถึงกล้าพูดอย่างที่บอกครับ ช่างมันมันจบไปแล้วเราก็เริ่มใหม่ครับโรเบิร์ตให้เราก็
เล่นกันใหม่
เอาใหม่ดีกว่า เล่นกันใหม่ดีกว่า
ใช่ใช่
ขอโทษนะครับพี่ชาย
สู้ๆไว้วิลเลียมอย่าท้อดิคุยกันก็ต้องเยอะน้อง
ไว้ไปตีแก๊งอื่นต่อ
ใช่นี่มันมีแก๊งใหม่ขึ้นมาอีกเยอะ
แล้วเดี๋ยว
ไปหา
ครับ
วิลเลียม
กันครับชอบเหมือนกันครับ
วิลเลียม
ระเบิด
ผมชอบอย่างบอลนะแบบว่าอารมณ์ได้นะ
ถ้าเธอเหงาเราคือเพื่อน
อะไรไปแรงๆก็ขอโทษนะคะ
ขอโทษที่บัฟไปด้วยนะครับ
นั้นไม่
เกมอารมณ์เกม
มันแรงมันก็แรง
นี่แหละครับนักกีฬา
ขออะไรอย่างได้ไหมอย่าเรียกไอ้ป้าได้ไหม
แต่เดี๋ยวกลับมา
ขอโทษนะครับมันต้องหามันนั่นแหละมันนั่นแหละ
อะไรนี่แหละน้ำใจนักกีฬาเขาเรียกน้ำใจนักกีฬาครับจบกันแค่ตรงนี้เว้ย
เอาจริงก็คือผมไม่รู้ว่าฝั่งไหนคือผมฝั่งตื่นมาผมต้องแบบหาทางแบบว่าเอาไงดีวะสู้กับ25 คนมันก็เยอะมาก
เข้าใจ
บุญนะเนี่ยบุญ
ตึงอย่ามาแหย่มตึงครับผมพูดเลยว่าอย่ามาแหย่มตึง
ครับผมครับ ผมว่าสุดจนแบบไม่เหลืออะไรกันแล้วอ่ะจนถึงแบบ
ตึงจริงใครเป็นเหี้ยอะไรวะด่าแม่งดิ
เจนครับเจน
ไอ้เต้ายังรัก
ตามเนี่ยพักหนึ่งแล้วไม่รู้เรื่อง ถ้าไม่ว่ายย้อนสอนมาก็
ถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยครับยืนด้วยกันทั้งหมดแล้วก็ถ่ายรูปกันหน่อยไหมครับ
ถ่ายรูปดีกว่า
ได้ครับได้ครับได้
เฮ้ยไอ้เต้าไม่รักเขาแล้วหรอ
ถ่ายรูปหันหน้าทางไหนดีวะ
นี่หันหน้าไปทางนู้นทางแดดอ่ะหันหน้าไปทางแดด
เมินกูแบบ300 เปอร์เมินกูแบบ300 เปอร์
คาเมลอนมาถ่ายรูปหน่อยคาเมลอน
หันหน้าไงวะหันหน้าไงสอง
เอาเฮ้ยไปต่อที่ไหนวะเนี่ย
นี่ต้องมายืนนี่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 
แทงแม่งเลยแทงแม่งเลย
เนี่ยแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ต้องหันหน้า
ต้องยืนฝั่งนั้นอ่ะ
ต้องหันหน้าอย่างงี้
เหลือ4 นาที
ใช่เหรอ
เหลือ4 นาที
นี่หันหน้า
โอ้ยมันจงเหลือ40 วิมันจงอ่ะ
กูไม่รู้กูลงไป
ยังรอดเลย
เอ้ยต้องหันทางนี้ต้องหันทางนี้เบิร์ดมานี่มาเอ้ยไอ้จงมึงหลบไปยืนหลังนี่เจมอยู่นี่หันหน้าฝั่งนี้ ข้างหลังข้างหลังเนี่ยเออเนี่ยหันหน้าตรงนี้มันต้องมันถึงจะสวย
ตำรวจถาม
หันหน้าไปทางไหนวะ
ฝั่งไหน
ตำรวจ
รายงานตัวนะพี่ดำ
ไอ้สนอ
ไอ้ดำดีนะที่มึงไม่
ข้างหน้านั่งนะข้างหน้านั่งข้างหน้านั่งข้างหน้านั่ง
อาวุธก็ลืมเก็บไปไปแวะ
เดี๋ยวน้องไปนะ
โดนยึดไหมเนี่ย
โดนได้
ข้างหน้านั่งนะเว้ย
แต่ยังที่กลัวพี่ดำไป
ตรงนั้นหัวดำไหม
เอาเฮ้
ดำถอดรองเท้าด้วย
ไอ้สองเห็นมั้ยน่ะ
เอ้ย
ทุกคนเลยครับ
ยืนใครเป็นคนถ่ายอ่ะ
ไอ้กัดอยู่ไหนวะกูจำ
เอบรรจง40 วินะ
ไอ้จง
ตรงบ็อกซิ่งอ่ะ
จง40 วิ
เอล40 วิเลย
โอเคข้างหน้านั่งให้หมดเลยครับ
ตรงผมมันเปลี่ยนไงกูไม่มีตังค์เปลี่ยนไม่ใช่เลยหรอกติดลบ
ไอ้หมวยนั่งหมวย
จับขาอุ้ม
ไม่เห็นยังไม่เห็นไอ้ไทเลอร์นั่งไทเลอร์
ไอ้ซุนนั่งดิเด็กขี้
ก็บอกให้นั่งไอ้ซุน
ไม่นั่งไม่ว่าการแขนบัง
โอ้ยเหม็นนี่ฮัม
ใครนั่งหน้าใครนั่งหน้าไหนนะ
ไม่สักพักหนึ่งรถตำรวจมาไอ้โจรข้างหลังบุ้ม
กูมจะ
กลายเป็นโกโก้คาส
กลางอ่ะมันจงถ่ายเลย
มันจงกดใจ
คนถ่ายแล้วมีคนถ่าย
โอเคโอเค
มันจงถ่ายไปด้วยของเราอ่ะ
กูนึกว่าแก๊งเดียวกันเฮ้ย
ไม่คือหนูจะบอกว่าคิดถึงกองปูนไม่ไหว
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้หาตังค์ก่อนนะ
เหมืองรอเราอยู่ที่เนี่ย
ไม่ครับไอ้ตอนนี้จะไปตามหารักแท้นะ
แต่ว่าตอนเนี้ยครัวรอกูอยู่
อีกแล้วเหรอ
เออว่ะ
ครัวอีกแล้วเหรอ
เออ
ครัวอีกแล้วเหรอ
เออไอ้เมื่อวานดีนะที่เสร็จภารกิจสดี
ต้องถ่ายยัง
เฮียไปทำงาน
ไอ้จงถ่ายไปดิไอ้จงมึงหลับปะเนี่ย
คนกลางหมวยกดไอ้สองถ่าย
ผมเหรอ
แล้วก็ถ่ายได้นะ
ไอ้โจ๊กด้วยโจ๊กไม่ได้ดิ
ไม่ของผมภาพมันลบมอสออกแล้วตอนเนี้ย
คนอื่นเขาจะได้แยกย้ายไปทำงานกัน
ถ่ายไปก่อนแต่งหน้าถ่ายไปก่อนมันแต่งได้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเคครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเนี่ย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับทุกคนเจอกัน
ครับผมครับ
ครับเจอกันครับ
มีอะไรขอโทษอีกทีนะครับ
ครับขอโทษครับขอโทษเช่นกันครับครับเจอกันเพื่อน
ฮะ
ไม่ได้ยิน